อ้าวสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับงาน MOTOREXPO สองพันสิบสอง ปีนี้เนี่ยคึกคักมากนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยสนใจที่จะมาซื้อรถจับจองกัน ทีนี้เราในคลิปแรกนะครับ ผมจะพาไปดูรถที่เปิดตัวภายในงาน เราไปดูคันแรกกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามาถึงแล้ว Subaru Subaru BRZ หรือ BRZ นั่นเองนะครับ เป็นรถ เอ่อเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สองพัน ซีซี นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง มันจะเขาเรียกอะไรคู่แฝดกับ Toyota แปดหก นะครับ เราไปดูดีกว่าว่ามันสวยขนาดไหนและแตกต่างจาก Toyota ยังไงบ้าง เชิญเลยครับ Subaru BRZ นะครับ ก็ เป็นรูปร่างสไตล์คูเป้ เบาะต่ำนะครับ แล้วก็มีสองรุ่นให้เลือกก็คือรุ่นเกียร์ธรรมดา หก สปีด กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเหมือนกัน โอ้โห พอนั่งรู้สึกถึงความสปอร์ตนะครับ มันต่ำมากเลย ราคาอยู่ประมาณสองล้านเจ็ดนะครับ เออ โอ้ยลืมรัดเข็มขัด ภายนอกนะครับ สวยงามนี่ไฟท้าย สไตล์มิเลเนียมนะท่อคู่ ตรงนี้เป็นพลาสติก Kevlar สวยงามมากหนึ่งที่แตกต่างจาก แปดหก ก็คือนี่ คีบตรงนี้ถ้า แปดหก ก็จะเป็นลูกสูบแล้วก็มีโลโก้ แปดหก ตรงนี้เป็นคีบ ไปดูคันอื่นมากดีกว่า ผมชอบคันนี้มากเลย โอ้คนเขาเยอะจริงๆนะครับบูธนี้บูธต่อไปที่เราจะพาไปดูนะครับ ก็คือรถ Honda Honda Brio AMAZE นะครับ ก็คือ HONDA BRIO ห้า ประตูที่เปิดตัวไปแล้ว มันเอามาต่อตูดนะครับ มันก็เลยเป็นรถ BRIO ซีดานหรือ BRIO AMAZE นั่นเอง เครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ มี เกียร์สองแบบ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะครับ Perfect แต่ว่าชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ ไปดูกันอื่นดีกว่า คันต่อไปนะครับ อาจจะเป็นค่ายหรูสักหน่อยนะครับ <coughs> MERCEDES-BENZ ครับ ไปดูกันเลยดีกว่า A-Class ใหม่คันนี้นะครับ ก็คือรุ่น เอ สองห้าศูนย์ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะครับ เกียร์ Dual Clutch เจ็ด สปีดนะครับ โอ้โห หุ้มหนังอย่างดีอ่ะ นุ่มมากเลยอ่ะ โห นี่สีแดง มี navigator ด้วย นี่ผมว่าผมชอบคันนี้แล้วอ่ะ คันนี้ก็ชอบ คันนู้นก็ชอบ โอ้ยเลือกไม่ถูก ไปดูคันอื่นดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะพามาดูรถอีกคันหนึ่งเป็นรถสัญชาติญี่ปุ่นแต่หรูโคตรๆเบนซ์กับ บี เอ็ม ยังบอกว่า เฮ้ย ทำไมคุณทำได้ดีขนาดนี้ พอดีกว่า นี่ คันนี้เลย LS สี่หกศูนย์ แอล นะครับ เป็นรถผู้บริหารคันใหญ่เลย เปิดตัวใหม่ในงานนี้เลย กระจังหน้าแบบ Spindle Grille นะฮะ จะมีทุกรุ่นใน Lexus จะเป็นแบบนี้หมดเลย นี่สำหรับผมมันต้องนั่งฝั่งนี้ครับ ผู้บริหารฮะ คันนี้ประตูดูดด้วยนะ อือหือ รถเขาบอกว่ารถคันนี้มันมีดีที่เรื่องเบาะเอนอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมถามผู้รู้ดีกว่า พี่ครับรบกวนนิดนึงครับ นี้อะไรคะนะ
ครับผม ถ้ากดปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นเบาะสำหรับผู้บริหารนะครับผมเบาะสามารถเอนปรับได้เลยนะครับ
อ๋อครับ โอ้ สำหรับผู้บริหารจริงๆนะครับ ราคาเบาๆแค่สิบเอ็ดล้านกว่าๆเท่านั้นเอง โอ้โห มีนวดด้วยนะ กด แปะ ผมไม่ไปไหนละ